มาแล้วนะคะกับ Honda Civic เอฟ บี คันนี้เลยค่ะ ได้เป็นรถนะคะ สีดำดุไม่พอที่สำคัญรถปี สองพันสิบห้า ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน มาพร้อมกับตัวสปอยเลอร์ปีกนกทรงสปอร์ตใครที่กำลังมองหาอยู่ห้ามพลาดคลิปนี้กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี นะคะของ Thor Auto ทุกท่านเลยค่ะนะคะ ที่กำลังสนใจตัวรถทรงสปอร์ตทรงเท่อยู่นะคะ บอกเลยว่าต้องที่ Thor Auto เท่านั้นนะคะ ตอนนี้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับรถคันสีดำด้านข้างสโมนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นรถเข้าใหม่เอาใจแบรนด์ Honda กับเจ้า เอฟ บี นะคะโฉมนะคะ รุ่นยอดนิยมคันนี้นะคะ เป็นตัวรถปี สองพันสิบห้า รับประกันค่ะว่าตัวรถสวยคัดเกรด A ของ Thor Auto แน่นอนใครที่กำลังสนใจหรือกำลังมองหาอยู่นะคะ กรณีจัดไฟแนนซ์บอกเลยว่าจัดเต็มฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถค่ะ กรณีนะคะ ถ้าจัดไฟแนนซ์ดอกเบี้ยพิเศษสำหรับลูกค้ามีเครดิตดีนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นแค่ สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ สนใจเนี่ยรีบติดต่อเบอร์ปักหมุดนะคะ ทางแอดมินของ Thor Auto กันได้เลยสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปการรีวิวของตัวรถคันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปอัปเดตของช่อง Thor Auto กันด้วย วันนี้นะคะส้มโอก็อยู่กับเจ้า Civic เอฟ บี นะคะ ปี สองพันสิบห้า กับตัวเครื่อง หนึ่งจุดแปด อี นะคะ มาพร้อมกับราคาตั้งขายเพียง สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ฟังไม่ผิดเลย สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาท กรณีจัดไฟแนนซ์จัดเต็มฟรีดาวน์นะคะ ลูกค้าไม่ต้องใช้เงินออกรถเลย ที่สำคัญค่ะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า นะคะสำหรับลูกค้าที่มีเครดิตดี คันนี้นะคะ กรณีผ่อนค่าผ่อนยาวๆนะคะ ในส่วนของตัวรถเองก็จะผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน เท่านั้นนะคะ สนใจรายละเอียดด้านไหน สามารถติดต่อทางแอดมินนะคะ แจ้งเข้ามาได้เลยว่าติดต่อเซลล์ส้มโอนะคะ เดี๋ยวส้มโอแจ้งรายละเอียดเพิ่มเติมการออกรถให้ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าในส่วนของโฉมนี้ลูกค้าจะได้อะไรบ้างนะคะ จากตัวโฉม เอฟ บี รุ่นนี้จะมาพร้อมกับตัวกระจังหน้าโครเมียมนะคะ สวยๆนะคะ ในส่วนของตัวกระจังหน้าด้านในจะเป็นแบบรวงผึ้งโลโก้ Honda นะคะ เป็นตัวโครเมียมใหญ่ๆชัดๆ ด้านล่างนะคะ มาพร้อมกับในส่วนของตัวนะคะ ช่องระบายความร้อนแบบตัวข้าวหลามตัดนะคะ เป็นสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนั่นเอง ตัวรถนะคะจะได้เป็นในส่วนของตัวโคมไฟเดิมนะคะ โคมไฟแท้ตัวชุดไฟของเขาเนี่ยจะได้เป็นตัวไฟโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟเลี้ยวไฟหรี่ในชุดเดียวกันเรียบร้อยแล้ว รถปี สองพันสิบห้า ให้ดูเลยว่ารายละเอียดของตัวกรอบไฟนะคะ ใสๆไม่มีรอยร้าวนะคะ สภาพสวยเดิมรับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้านล่างค่ะลูกค้าได้เป็นตัวไฟตัดหมอกนะคะ มีในส่วนของตัวไฟ daytime แบบ แอล อี ดี ติดเพิ่มเข้ามาด้วย ชุดนะคะ ในส่วนของตัวด้านหน้าเนี่ยจะเป็นในส่วนของตัวชุดแต่งสเกิร์ตนะคะ คันนี้ได้รอบคันเลยนะคะ ด้านหน้าจะมีในส่วนของตัวสเกิร์ตหน้า ด้านข้างนะคะจะมาพร้อมกับตัวรายละเอียดนะคะ ของตัวสเกิร์ตข้างสวยๆไม่มีรอยเบียด ไม่มีรอยเฉี่ยว ไม่มีรอยถลอกแม้แต่จุดเดียวเลย มาดูในส่วนของตัวล้อกันบ้างค่ะ คันนี้ลูกค้าจะได้เป็นล้อแม็กนะคะ แท้เดิม Honda เลยส่วนใหญ่นะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแม็กรุ่นใหม่แล้วนะคะ แล้วตัวยางนะคะของคันนี้ก็เป็นตัวยางปี สองพันยี่สิบสอง เลยด้านนี้นะคะ ได้เป็นยางปีใหม่ ตัวหน้ายางนะคะ จะเป็นตัวหน้ายาง สองหนึ่งห้าทับห้าห้า อาร์ สิบหก นะคะ เป็นตัวแม็กขอบ สิบหก นั่นเอง ก็จะเต็มซุ้มล้อประมาณนี้นะคะ แต่ว่าถูกมาตรฐานเดิมของตัวรถเลย ภายในซุ้มนะคะ สภาพเดิมนะคะ ไม่มีรอยบิด ไม่มีรอยเบี้ยว ตัวโช้คไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มเลย มาดูในส่วนของตัวบอดี้ด้านข้างนะคะ สันเงาคมต่างๆนะคะ ชัดเจนนะคะ ไม่มีรอยบิดนะคะ หรือว่าไม่มีรอยลักยิ้มนะคะ จากจุดไหนเลย ตัวกระจกมองข้างค่ะลูกค้าคันนี้นะคะ เป็นแบบพับปรับไฟฟ้าแล้วตัวนะคะ ในชุดโคมของกระจกมองข้างเนี่ยจะมีไฟเลี้ยวในชุดของเขาแล้วเช่นกัน และในส่วนของตัวรถนะคะ มาพร้อมกับตัวนะคะ รายละเอียดการติดฟิล์มนะคะ ติดคิ้วกันศาสตร์ให้กับลูกค้าเป็นที่เรียบร้อย ไม่ต้องติดเพิ่มเลย กระจกนะคะ ด้านหน้าอันนี้นะคะ แท้เดิมของตัว Honda เลย รายละเอียดรอบคันค่ะ อันนี้ส้มโอเช็คให้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นประตูหน้าข้างซ้ายขวาหน้าหลังนะคะ ทุกบ้านแท้เดิม Honda หมดนะคะ ในส่วนของตัวรายละเอียดนะคะ ข้อมูลรถนี่ด้านนี้เลย มาดูในส่วนของตัวแผ่นเกจกันก่อนนะคะ รายละเอียดนะคะของเลขตัวถังตรงสำเนา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลูกค้าสามารถเช็คได้นะคะ ตัวรถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการเข้าศูนย์ การเช็คระยะต่างๆนะคะ หรือว่าประวัติของตัวรถสามารถเช็คจากเลขตัวถังได้เลยนะคะ รายละเอียดเนี่ยอย่างที่บอกค่ะ ธอร์ออโต้เราเน้นคัดรถสวยเกรด A นะคะ แต่ว่าให้เมื่อกี้ให้ดูคร่าวๆก่อนว่าภายในนะคะ เป็นโทนสีอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวบอดี้ภายนอกกันก่อนสำหรับรุ่นนี้นะคะ จะได้เป็นตัวเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด นะคะ เป็นตัวเครื่อง iVTEC Honda แท้ มาพร้อมกับตัวฝาถังน้ำมันจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะ รุ่นนี้รองรับน้ำมันนะคะ อี ยี่สิบ อี แปดห้า เก้าหนึ่งเก้าห้า รองรับหมดนะ มาดูในส่วนของตัวบอดี้หลังกันบ้าง ด้านหลังลูกค้าจะได้ตัวสเกิร์ตนะคะ เป็นชุดแต่งแบบทรงสปอร์ตทรงเท่มาพร้อมกับด้านนี้เลยค่ะ เป็นในส่วนของตัวนะคะ สปอยเลอร์ปีกนกนะคะ และรายละเอียดนะคะ ความสวยงามของตัวรถเองนะคะ หรือว่าเป็นในส่วนของตัวทรงสปอยเลอร์เนี่ยทำออกมาให้รถดูเท่ยิ่งขึ้นนะคะ เอาใจสาวก เอฟ บี ที่ชอบการแต่งนะคะ แบบครบเซตแล้วนะคะ ย้ำนะ คันนี้ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันได้สปอยเลอร์ด้วย รถเท่สีดำคันนี้ราคา สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาท รถปี สองพันสิบห้า ค่ะ มาดูรายละเอียดนะคะ ของตัวบอดี้หลังรถกันก่อนเนาะ บอดี้หลังรถติดเซ็นเซอร์ถอยให้ สอง จุดแล้ว ตัวโลโก้ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวอักษรนะคะ ตัว Civic นะคะ ตัว Honda นะคะ โลโก้ หรือจะเป็นในส่วนของตัวด้านนี้นะคะ ตรงนี้ติดเพิ่มเข้ามานะคะ เป็นในส่วนของตัวชุดแต่งของเขา และด้านล่างนะคะ บอกตัวรุ่นเครื่องยนต์ พร้อมกับตัวเครื่องยนต์ iVTEC นะคะ แท้เดิมนะคะ ของตัว Honda ประมาณนี้เลย รายละเอียดนะคะของตัวรถเนี่ยสภาพนะคะ ค่อนข้างที่จะสวยเลย ลูกค้านะคะที่สนใจนะคะ หรือกำลังมองหาอยู่นะคะส้มโอก็แนะนำคันนี้เลยนะคะ ในส่วนของตัวนะคะ ฝาท้ายด้านในนะคะ เดี๋ยวให้ดูรายละเอียดว่าภายในนะคะ ลูกค้าได้อะไรบ้าง ภายในคันนี้นะคะ จะมาพร้อมกับถาดยางรองหนึ่งชั้นนะคะ และในส่วนของตัวอุปกรณ์เครื่องมือครบเซตค่ะ ตัวบล็อกนี่จะเป็นบล็อกมาจากตัวป้ายแดงเลยนะคะ เป็นตัวบล็อกโฟมใส่อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงครบเซตนะคะ มีในส่วนของตัวยางอะไหล่นะคะ ให้ลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เป็นตัวยางแบบ ยางใหม่นะคะ แล้วก็ตัวล้อก็จะเป็นตัวล้อกระทะนั่นเองนะคะ จะไม่ใช่ล้อแม็กเหมือนกับตัวรถนะคะ หลักๆเลยนะคะ พื้นที่ของตัวรถ Civic เองเนี่ยเขาเป็นรถแบบซีดานนะคะ รถสี่ประตูไซส์ L แต่ว่าภายในพื้นที่ข้างหลังนะคะสำหรับห้องสัมภาระบอกเลยว่าพื้นที่กว้างมากๆนะคะ จุของได้เยอะนะคะ ใครนะคะที่นะคะเป็นลูกค้า Honda อยู่แล้ว หรือใครที่เป็น เอฟ ซี นะคะของตัวแบรนด์ Honda ส้มโอแนะนำเจ้าคันนี้เลยนะคะ หรือกรณีนะคะลูกค้านะคะไม่ว่าจะอาชีพอะไรก็ตามแต่นะคะ กรณีออกรถเนี่ยบอกเลยว่าออกง่ายออกได้ทุกอาชีพนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็อย่างที่บอกเป็นตัว หนึ่งจุดแปด อี ตัวรถนะคะ body เขาก็จะประมาณนี้เลยนะคะ รุ่นเดี๋ยวเรามาดูว่าภายในจะได้อะไรบ้างนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ภายในก็จะเป็นตัวเบาะนะคะสีเบจนะคะ มาพร้อมกับตัวเบาะหนังนะคะ ทรงเดิมของเขานะคะ ตัวเบาะนะคะไม่มีรอยฉีกขาดของหนังเลยนะคะ สภาพนะคะเบาะหนังก็ตึงๆ ในส่วนของตัวรอยย่นตรงนี้ ถามว่าทำไมถึงเป็นรอยย่นนะคะ ปกติตัว Civic เนี่ยตัว standard ของเขานะคะ ก็จะเป็นรอยย่นประมาณนี้อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าไม่มีรอยแตกของหนังนะคะ ไม่มีรอยฉีกขาดของหนัง เพราะว่ารุ่นนี้นะคะเป็นหนังแท้นะคะ ก็จะเป็นนะคะตัวรอยประมาณนี้เลย แต่ว่าไม่ใช่เป็นรอยย่นแบบนะคะ การฉีกขาดการแตกไม่ใช่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสภาพความสวยของเบาะด้านข้างเมื่อกี้นะคะที่ส้มโอเก็บก็คือเป็นในส่วนของตัวที่พนักแขนนะคะสำหรับผู้โดยสารด้านหลัง ลูกค้าสามารถวางแก้วได้สองจุดนะคะ หรือว่าถ้าไม่ใช้งานพับเก็บได้นะคะ เพิ่มพื้นที่อีกหนึ่งที่นั่งด้วย ด้านบนภายในนะคะ เดี๋ยวลองมาดูภายในกันก่อน ภายในนะคะ พื้นที่เพดานสภาพสวยนะคะ แล้วก็มีพื้นที่ในการโดยสารนะคะ พื้นที่นั่งสบาย ไฟอ่านหนังสือตรงกลางนะคะ ระบบต่างๆของตัวไฟเนี่ยบอกเลยว่าใช้งานปกติแน่นอนนะคะ เพราะว่าก่อนส่งมอบนะคะ เราจะมีการนะคะเทสระบบให้กับลูกค้าก่อน ด้านหลังได้กระเป๋าจิงโจ้นะคะ มาสองจุด ลงในส่วนของตัวนะคะ พื้นพรมมาให้ลูกค้าด้วยเป็นผ้ายางนะคะ แบบนะคะ แบบอันนี้แบบอย่างดีนะ แต่ว่าอันนี้เราใส่ให้ลูกค้าไปเลย สภาพภายในเบื้องต้นนะคะ รถเนี่ยบอกเลยว่าค่อนข้างสวยนะคะ ในส่วนของตัวประตูนะคะ ทั้งสี่บานจะมีในส่วนของตัวลวดลายนะคะ ของตัวเทปล่าด้วยนะคะ ลวดลายนี้อันนี้ติดเพิ่มเข้ามากับรุ่นนี้นะคะ ถือว่าทรงสวยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ ประตูข้างนะคะ ตรงที่ปรับกระจก และในส่วนของตัวมือจับการเปิดประตูเป็นแบบลายเทปล่าแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวกันรอยแถมนะคะ ตัวรถทำให้ภายในดูเท่ยิ่งขึ้น เดี๋ยวลองไปดูฝั่งด้านหน้ากันบ้างนะคะ ว่ารถจะได้ออปชั่นอะไรบ้าง สำหรับรุ่นนี้นะคะ ตัวกุญแจก็จะเป็นแบบนะคะกุญแจไขนะคะ เป็นกุญแจรีโมทแบบไขอยู่นะคะ เดี๋ยวส้มโอให้ดูเลขไมล์นะปัจจุบันก่อนว่าคันนี้นะคะ เลขไมล์เท่าไหร่นะคะ อ่าอันนี้คือสตาร์ทนะคะให้ฟังเสียงเครื่องกันชัดๆเลยว่าตัวรถนะคะเป็นยังไงนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวนะคะเลขไมล์นะคะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะคะสำหรับคันนี้นะคะตัวเลขไมล์นะคะอยู่ด้านนู้นเลยนะคะเป็นตัวหน้าจอแสดงผลนะคะฝั่งทางด้านคนขับนั่นเองนะคะคันนี้นะคะเลขไมล์เพียง หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน กิโลค่ะลูกค้าถือว่าเป็นรถปี สองพันสิบห้า นะคะไมล์ถือว่าค่อนข้างน้อยเลยนะคะไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน นะคะก็เฉลี่ยตกปีนึงนะคะก็ประมาณนะคะไม่ถึงหมื่นด้วยนะคะรายละเอียดรถนะคะมาดูในส่วนของตัวคอนโซลหน้าก่อนการแสดงผลของเขานะคะจะเป็นแบบสปอร์ตมากนะคะมาพร้อมกับตัวจอการแสดงผลนะคะของตัวนะคะ Civic ด้านหน้าแล้วก็ในส่วนของตัวจอนะคะแบบนะคะรายละเอียดแบบนะคะสวยงามนะคะเป็นตัวไฟนะคะทั้งในส่วนของตัวหน้าจอไมค์นะคะเข็มไมค์แล้วก็ตัวหน้าจอการแสดงผลต่างๆมาดูในส่วนของตัวพวงมาลัยกันบ้างนะคะได้เป็นตัวพวงมาลัยพวงมาลัยแบบ multifunction พวงมาลัยหุ้มหนังสามก้านเดิมนะคะของตัว Honda เลยลูกค้าสามารถนะคะเชื่อมโหมดนะคะการเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะปรับเปลี่ยนเมนูการควบคุมหน้าจอนะคะจากปุ่มนี้นะคะควบคุมไปที่หน้าจอด้านหน้าได้การรับสายวางสายมี cruise control เรียบร้อยแล้วนะคะรายละเอียดของตัวพวงมาลัยไม่มีรอยฉีกขาดนะคะมาดูตัวเครื่องเล่นกันบ้างเครื่องเล่นได้เป็นตัว ซี ดี นะคะเครื่องเล่นวิทยุนะคะ เอฟ เอ็ม นะคะเล่น ซี ดี ได้เล่น เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคะมาพร้อมกับตัวการเชื่อมนะคะรับสายวางสายได้นะคะมีในส่วนของตัวการรับสายด้านนี้ด้านล่างนะคะลูกค้าก็จะได้เป็นแบบตัว Air Auto แล้วนะคะมีตัว Power Outlet นะคะด้านนี้หนึ่งจุดและเป็นตัวเชื่อม เอ ยู เอ็กซ์ หนึ่งจุดมาดูตัวหัวเกียร์นะคะตรงนี้ก็จะเป็นช่องอเนกประสงค์หัวเกียร์สภาพสวยเดิมมีลวดลายเทปล่านะคะเปลี่ยนมานะคะตรงนี้ก็เป็นลวดลายของตัวรถติดมานะคะด้านข้างนะคะตรงเบรกมือก็มีในส่วนของตัวลวดลายเทปล่าด้านนี้จะเป็นในส่วนของตัวช่องอเนกประสงค์นะคะสามารถวางแก้วได้ส่วนด้านในนะคะก็จะเป็นในส่วนของตัว ตัวนะคะการเชื่อม ยู เอส บี ได้หนึ่งจุดนะคะตรงที่พักแขนตรงกลางนะคะสภาพเนี่ยบอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวสภาพเบาะนะคะฝั่งด้านข้างคนขับฝั่งคนขับเองนะคะไม่มีรอยฉีกขาดเลยอันนี้ก็คือหนังสภาพเดิมนะคะหนังแท้เดิมนะคะมาจากโรงงานเนี่ยจะเป็นตัวหนังแท้ของ Honda ประมาณนี้ในส่วนของตัวนะคะที่บังแดดด้านบนนะคะสภาพสวยนะคะไม่มีในส่วนของตัวรอยฉีกขาดไม่มีในส่วนของตัวรอยถลอกของตัวที่บังแดดนะคะกระจกครบทุกมุมทุกจุดไฟนะคะอ่านหนังสือด้านหน้านะคะใช้งานปกตินะคะและในส่วนของตัววิสัยทัศน์ของตัวการมองด้านหน้านะคะพื้นที่กว้างใครนะคะที่สนใจรุ่นนี้อยู่นะคะบอกเลยว่ารุ่นนี้นะคะเป็นตัวรุ่นนะคะเอาใจสำหรับสาย เอฟ บี เลยและราคาดีสุดๆค่ะเพราะว่ากรณีจัดไฟแนนซ์ผ่อนแค่ แปดพัน บาทได้ตัวรถปี สิบห้า สีดำดุชุดแต่งรอบคันออปชั่นจะเต็มนะคะใครที่สนใจเนี่ยรีบเลยเดี๋ยวลองไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องยนต์ของรถกันบ้างนะคะ มาดูในส่วนของตัวสภาพห้องเครื่องยนต์กันบ้างนะคะ รุ่นนี้เป็นตัวเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด นะคะ เป็นตัวเครื่องยนต์ ไอ วี เทค แท้นะคะ เครื่องยนต์ สี่ สูบมาพร้อมกับตัวสมรรถนะนะคะ การขับขี่บอกเลยว่าเร็วแรงนะคะ เอาใจนะคะ ใครที่เอารถไปใช้ในตัวเมืองนะคะ รุ่นนี้บอกเลยว่าเร็วแรงจริงๆนะคะ มาดูในส่วนของตัวสภาพน็อตกันบ้างนะคะ สภาพน็อตสวยนะคะ ทั้งตัวฝาเองนะคะ หรือการยึดเองนะคะ ตัวรอยซีลต่างๆ เม็ดอาร์ครอยเชื่อมนะคะ สภาพของตัวนะคะโคมไฟนะคะ ด้านหน้านะคะ ไม่มีรอยถอดรอยไขนะคะ สภาพสวย เม็ดอาร์คแต้มสีโรงงานยังชัดเจนนะคะ ในส่วนของตัวการดูแล maintenance ของตัวรถนะคะ บอกเลยว่าทางธอร์ออโต้นะคะ เราดูแลทั้งในส่วนของตัวการถ่ายของเหลวนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวประกัน warranty หลังการขายไม่ว่าจะเป็นการดูแลเครื่องยนต์เกียร์นะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวระบบต่างๆนะคะ ให้นะคะถึง หนึ่ง ปีเต็ม เงื่อนไขตรงนี้ก็เป็นไปตามที่บริษัทกำหนดนะคะ หรือจะเป็นในส่วนของตัวบริการช่วยเหลือฉุกเฉินหลังการขายนะคะ อีก หนึ่ง ปีที่ดูแลควบคู่ไปนะคะ ออกรถไปลูกค้าอุ่นใจแน่นอนนะคะ ในส่วนของตัวสภาพห้องเครื่องเนี่ยก็ให้ดูกันชัดๆเลยว่าแห้งสนิทสภาพสวยสภาพเดิมนะคะ ตัวรถนะคะ ประมาณนี้เลย ใครที่สนใจนะคะ ย้ำอีกครั้งกับเจ้า Honda Civic นะคะ เป็นตัว เอฟ บี หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันสิบห้า คันนี้ได้ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันติดสปอยเลอร์มาให้แล้ว ออปชั่นภายในจัดเต็ม และที่สำคัญค่ะในส่วนของตัวรถนะคะ เครื่อง หนึ่งจุดแปด นะ สมรรถนะการขับขี่เนี่ยบอกเลยว่าเร็วแรงอย่างดีเลยนะคะ สนใจคันนี้ราคา สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ กรณีจัดไฟแนนซ์นะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ลูกค้าไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ สนใจนะคะ สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้ก่อนจากกันนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งติดตามด้านนี้ด้วย เพื่อไม่พลาดคลิปอัปเดตของธอร์ออโต้นะคะ วันนี้ส้มโอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ